สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณ มากันที่ราศีพฤษภจาก ยี่สิบ เมษายนถึง ยี่สิบ พฤษภานะจ๊ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นวันที่วันที่ไม่เหมือนของไทยค่ะ เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะคะ มันคือ general reading ดวงทั่วๆไปนะจ๊ะ โอเคไหม อ่า ช่วงนี้นะคะโควิดระบาดนะคะใส่แมสล้างมือกันนิดนึง ใส่แมสล้างมือกันนิดนึง เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองและคนในครอบครัวนะจ๊ะหนูจ๋า ถ้าไม่มีธุระปะปังไปไหนก็อย่าไปในสถานที่คนมีคนเยอะๆนะคะโควิดจะอยู่ถ้าตามตามคนที่ไม่เยอะมันจะปลอดภัยกว่านะจ๊ะ ด้วยความรักเราปรารถนาดีจากอาจารย์ อ่ะดูให้เป็น guideline ดูให้เป็นบันเทิงดูให้เป็นขำๆดูเพราะว่าไม่มีอะไรจะดูประมาณนั้นที่ช่องนี้จะ hardcore นิดนึงเพื่อเสริมสร้างพลังพลังพลังของคุณ คนที่แบบกำลังทุกข์กำลังโศกกำลังเศร้าอาจารย์เจตนาของอาจารย์ เพื่อต้องการมาช่วยให้คุณมีพลังงานดีๆ มีแรงมีพลังให้ต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคนานานับประการที่เข้ามาไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานที่มันถาโถมเข้ามา หรือชีวิตที่มันย่ำแย่ อาจารย์มีเจตนาให้พวกคุณลุกขึ้นมาต่อสู้ดิ้นรนกับปัญหาและอุปสรรคใด ๆ ก็ตาม ปัญหาไม่แก้ก็คือปัญหา เพราะฉะนั้นทุกอย่างเราต้องแก้ไขด้วยสติ ถ้าเรามีสติระมัดระวัง กับชีวิตไม่เดินอย่างแบบใช้ชีวิตอย่างผิดพลาด การทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีสติ มันจะช่วยเราได้ในทุกๆเรื่อง การมีสติ การคิด การไตร่ตรอง การตรึกตรองในการกระทำของเราต่างๆ การคิดหาทางแก้ไขปัญหา นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรมีและควรทำนะจ๊ะ โอเคไหม อย่ารุ่มหลงกิเลสตัณหา มันพาไปทางไหนก็พยายามจะยับยั้งชั่งใจไว้หน่อย อ่ะ มาในเมื่อของความรักนะจ๊ะพฤษภไพ่ใบแรกของคุณหนึ่งใบ ความรักของคุณห้าใบ คนที่คุณรักห้าใบ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตอีกห้าใบ ไพ่ใบแรก The Chariot คุณคุยกับราศีกรกฎไหม Chariot คือความแตกต่าง รักของคุณอาจจะเป็นรักที่แตกต่างกัน นิสัยแตกต่าง ความฐานะแตกต่าง เขาอาจจะมีสถานะ สถานะด้วยนะ ฐานะกับสถานะไม่เหมือนกันนะคะ ความแตกต่างระหว่างสถานะก็อาจจะมีคนของเขาแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็มีความแตกต่างระหว่างนิสัย เขานิสัยอย่าง คุณนิสัยอย่าง คนเรานิสัยต่างกันอยู่กันยาก เพราะฉะนั้นความแตกต่าง ความดื้อรั้น คุณมีความดื้อรั้นเป็นอย่างมากนะ คุณเป็นคนที่ชอบเอาชนะ มุ่งมั่นที่จะเอาชนะ ลืมมองหรือเปล่าการเอาชนะเป็นสิ่งที่ดี แต่ลืมมองหรือเปล่าความการเอาชนะใจคนดี การเอาชนะใจคนด้วยความไม่เครียดแค้นดี การเอาชนะใจคนด้วยความ ด้วยความให้เขาเห็นความดีนั่นก็ดีเช่นเดียวกันแต่ในบางคนต่อให้คุณทำดีเป็นนางฟ้าถ้าเขาไม่รักก็คือไม่รักแหละเพราะฉะนั้นคุณไปเอาชนะเขาได้อะไรได้คนคนหนึ่งมาคนคนนั้นมันควรค่าแก่การที่คุณต้องเอาชนะหรือเปล่าถามคุณเองดูการเอาชนะกันหรือเป็นการเอาชนะอะไรอ่ะ ชนะใจรักของคุณอาจจะมีระยะทางมาเกี่ยวข้องนะคะรักทางไกลหรือต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนารักที่มีความแตกต่างต่างวัยก็ได้เออหรือเขาอาจจะมีคนของเขาแล้วก็ได้ความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยค่ะความขัดแย้งปัญหาและอุปสรรคนะจ๊ะประมาณนั้นไพ่เป็นไพ่ที่เหนื่อยอ่ะบอกเลยนะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างเหนื่อยการเอาชนะชนะได้อะไรถามตัวกันเองไหมคุณเอาชนะใจเขาโอ้ยอยากได้ผู้ชายคนนี้มาครอบมาครองอยากได้ผู้หญิงคนนี้มาครอบมาครองโอ้ยทำดีสารพัดอย่างชนะแล้วได้อะไรคนแบบนี้คนคุณถามตัวคุณเองดูก่อนว่าคนที่คุณเอาชนะนั้นนั้นนั่นน่ะ เขาเป็นคนดีจริงๆเหรอ ถูกปะเขาเป็นคนที่คุณอยากได้จริงๆเหรอหรือคุณแค่อยากเอาชนะเพื่อไม่ไม่เป็นการเสียหน้าหรือเอาชนะเอา คือความมุทะลุความดื้อดึงของคุณจะนำมาซึ่งความเจ็บปวดอืมอาจารย์เห็นสิบดาบอยู่ตรงนี้ อดีตที่ผ่านมาสิบดาบ โดนทิ้งเหรอจ๊ะคุณทิ้งเขาหรือเขาทิ้งคุณอ่ะเจ็บมาพอยังเจ็บมามากพอยังสิบดาบคุณคิดอะไรไว้มันล้มเหลวทางความคิดคุณคิดอะไรไว้มันพังลงมาหมดเลยเขาอาจจะเลิกราหย่าร้างเขาอาจจะทิ้งคุณไปหรือคุณอาจจะทิ้งไว้ไพ่เป็นไวเบอร์ซ่าได้ คุณอาจจะทิ้งเข้ามาก็ได้แต่ ถามว่าอาจารย์มองว่าคุณน่าจะถูกทิ้งมากกว่าถูกเทใช่ป่ะ สิบดาบอะความหวังที่คุณวาดหวังชีวิตไปกับคนนี้มันพังทลายลงมาหมดเลยและคุณยังอยากได้โอกาสรักของคุณอาจจะเป็นต่างวัยด้วยนะคุณอาจจะเด็กกว่าเขาหรือเขาเด็กกว่าคุณก็เป็นไปได้คุณยังรักเขาหนะมี Two of Cup ด้วย Love Love Ace of Cup ว้าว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  เฮ้ยเหนื่อย พฤษภ จะอ่านยังไงดีล่ะเนี่ย จะบอกว่าอย่างไรเหนื่อยเลย การพยายามนิ่งพยายามควบคุมอารมณ์และความรู้สึกของคุณน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการในความรักในครั้งนี้ค่ะหรือคุณไปข้องเกี่ยวกับคนที่นิ่ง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  เขาไม่ตอบสนองอะไรคุณเลยหรือเปล่าแต่คุณมีความรักของเขามีทั้งหนึ่งถ้วยสองถ้วยเด็กถือถ้วย เออแบบเยอะมากอ่ะมันเป็นลักษณะของแต่คุณสองคนไปกันได้ยากนะอาจารย์บอกเลยต่อให้คือความรักอย่างเดียวมันใช้กับชีวิตไม่ได้อ่ะจะบอกว่าความรักอ่ะคือคุณบอกว่าคุณรักเขายังไงคุณก็รักเขาอย่างเงี้ยมันใช้กับชีวิตไม่ได้ความรักมันมีด้วยเหตุด้วยผลด้วยองค์ประกอบเออ เฮ้อไอ้สักใบดิเหนื่อยบ้านนั่นแหละเหนื่อยต่อให้ทำดีแค่ไหนเขาก็ไม่เห็นค่าต่อให้ทำดีแค่ไหน เขาก็ไม่เห็นคุณเป็นนางฟ้าค่ะ ถ้าเขารัก คุณอยู่เฉยๆเขาก็รักยืนโง่ๆเขาก็รักค่ะเพราะฉะนั้นคุณจะเหนื่อยเปล่าๆป่ะสิ่งที่คุณทุ่มเทลงไป สิ่งที่คุณให้ลงไป สิ่งที่คุณได้อยากจะได้มันไม่ได้ได้สิ่งเหมือนสิ่งที่คุณต้องการอืมทุ่มเทมากเท่าไหนก็เหนื่อยมากเท่านั้นอีหนูจากพฤษภ คนที่คุณรักรู้สึกไงยังไงซีดาบทำไมอาจารย์ถึงอ่านไพ่แบบนั้นเพราะว่าเมื่อกี้อาจารย์เห็นไพ่ของเขาการที่เขาเดินจากคุณไปและความสัมพันธ์ของคุณสองคนเป็นความสัมพันธ์ที่บางคนคบกันยังไม่รู้นิสัยลึกๆของกันและกันแต่ทุ่มเททุ่มใจโอ้ยฟังคำป้อยอวังฟังคำหวานหวานคนคนนี้เป็นคนเจ้าชู้นะเขาไปเรื่อยๆค่ะและเขาเป็นคนเจ้าอารมณ์ด้วยนะคุณยังไม่ได้เรียนรู้นิสัยเขาเลยเออยังมีการไปไปกลับกลับของคนที่คุณรักนั่นแหละแต่คนคนนี้เป็นคนที่มีความอิสระในตัวเองสูงรักตัวเองมากกว่ารักคนอื่นค่ะเออถามว่าคุณรู้ไหมบางทีคุณก็รู้ว่านิสัยเขาเป็นไงคุณอาจจะรู้ว่าเขาเห็นแก่ตัวคุณอาจจะรู้ว่านู่นนั่นนี่แต่ในยามที่คุณรักคุณก็อยากได้เขาแหละแต่ในในยามที่เขาไม่ทำอะไรให้คุณมันก็ทำให้คุณแบบ คือมันคิดอ่ะอืม เฮ้ย เหนื่อยจังเห็นไพ่คุณ เขารักตัวเองค่ะอาจารย์บอกเลยนะคนที่คุณรักเนี่ยเขารักตัวเองและเขาทำความเขาทำเขาทำอะไร ตามความต้องการของใจของตัวเขาเองค่ะอืมเพราะฉะนั้น การที่คุณเหนื่อยต่อให้คุณทุ่มเทต่อให้คุณให้มากแค่ไหนคุณก็จะไม่ได้อะไรกลับคืน ถ้าเขาอยากให้เขาจะให้เองประมาณนั้น แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตยังเหน็ดยังเหนื่อยยังหนาวคุณไปทำบุญมาเหรอไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเหรอคะอยากหลุดพ้นไหมมันเหนื่อยใช่ไหมคนที่ทำอะไรลับหลังคุณเขากลับมาใช่ไหมบางคนยังมีการไปไปกลับกลับและยังวนๆกันอยู่เลยพฤษภให้เท่าที่ให้ค่ะให้อะไรรับได้คุณให้ความช่วยเหลือให้ใจให้การดูแลได้อะไรตอบแทนไม่ได้ได้แต่ความสูญเสียเสียกายเสียใจประมาณนั้น เขาคิดยังไงกับคุณคะพฤษภ เขามีความสุขดีเขาเป็น The Fool ใช่เขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงลันลาลันลาล่องรอยมีความสัมพันธ์กับใครก็ตามแต่เขามีวาทศิลป์ดีนะ เขามีรักที่เขาไม่เลือกคุณคือรักที่เขาไม่เลือกค่ะเขาอยากจะจบบางทีเขาอยากจะจบกับคุณคือเขาอยากทักเขาก็ทักเขาอยากหายไปเขาก็หายไปเขาทำอะไรตามใจเขาเองคือถ้าเขาอยู่ตรงไหนแล้วเขาสบายใจเขาจะอยู่ เขาเป็นคนฉลาดมากนะอืมถ้าเขากลับมาหรือการวนเวียนกลับคือผลประโยชน์หรือเปล่าเงินทองหรือเปล่าคุณเป็นได้แค่รักที่เขาไม่เลือกค่ะรักที่เขามีคนอื่นอยู่แล้วรักที่เขาไม่ต้องการลงเอยกับใครเขาใช้ชีวิตที่เป็นอิสระมานานแสนนานและเขาก็ยังใช้ชีวิตอิสระอยู่ร่ำไปบางคนเป็นผู้ใหญ่แต่นิสัยเด็กๆยังร่อนรายังร่องรอยยังไม่คิดอะไรเยอะเลยด้วยซ้ำ ขอคุณคิดยังไงคุณรอเขาอยู่ คุณเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็น The Devil ค่ะเวรกรรมยังไม่หมดมั้งเวรกรรมของคุณกับเขาเวรกรรมที่ต้องมาเจอมาเจอเครียดจิตตกนอนไม่หลับไปแอบสืบแอบส่องไปตามเฝ้ามองเขารักที่ไปแอบสังเกตเขาว่าเขาเป็นยังไง บางคนจบกันไปแล้วแล้วก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ด้วยใจที่ผูกพันด้วยใจที่ไม่อาจลืมกันได้เคยคิดไหมวันวันหนึ่งที่เราคิดว่าวันนี้ทำไมคนคนนี้ไม่ออกไปจากหัวไม่ออกไปจากความรู้สึกยังคนวนวนเวียนเวียนป้วนป้วนปิดเปี้ยนทำให้เราต้องทุกข์เพราะเขานั่นคือกรรมค่ะ บางทีคุณอาจจะไปทำทำกรรมกับใครไว้แล้ววันนี้กรรมคนนั้นก็กลับคือเหมือนกับว่าสมมติว่ามีคนบางคนเขารักเราแล้วเราไม่รักเขาก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราไม่รักเขานะเราไม่สนใจเขาแต่คนที่คุณสนใจเขาก็ไม่สนใจคุณนั่นมันคือกรรมไม่มีอะไรที่คนทุกคนจะได้มาอย่างสมบูรณ์เรารักเขาเขารักเราคนที่เบรกกันไปคนที่เลิกกันไปมีโอกาสกลับมาไหมคะ มีโอกาสกลับมาไหม การวางแผนกลับมาได้นะอาจารย์มองว่าการกลับมาได้แต่การกลับมานั้นเป็นการกลับมาซึ่งวางแผนในชีวิตไว้เพราะคุณเป็นแค่ช้อยค่ะ คุณอาจจะได้กลับมาพูดมาคุยกันได้สานสัมพันธ์กันมากยิ่งขึ้นแต่รักนั้นก็ยังทำให้คุณเป็นทุกข์อยู่ดีค่ะนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้เอง เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน The Emperor ความสัมพันธ์ที่เขาสั่งเขา control The Devil เป็นความสัมพันธ์ลับๆปิดบังซ่อนเร้นแอบคบแอบคุยกลัวคนรู้เขาอาจจะมีเจ้าของแล้วเขาเป็นคนฉลาดนะเขาไม่เลือกคุณหรอกคนจริงอ่าพูดตรงเลย ช่วงนี้เขาลำบากอยู่กับการงานการเงินชีวิตเขาอาจจะกลับมาหยิบยืมเงินทองหรือผลประโยชน์อะไรจากคุณหรือเปล่าคิดดูให้ดีว่าคุณมีผลประโยชน์อะไรกับเขานะจ๊ะ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม อะไรเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหัน เหนื่อยไหมกับความรักที่คุณต้องวิ่งตามเหนื่อยไหมกับสิ่งที่เป็นอยู่การรอคอยนั้นไม่สำเร็จผลค่ะอะไรที่คุณเดินเจอมาจะเจอแบบซ้ำๆเดิมๆการกลับมาของใครบางคนที่คุณรอคอยเขาจะกลับมาค่ะแต่การกลับมานั้นไม่ได้สร้างความสุขค่ะสร้างความทุกข์การกลับมาไม่ได้กลับมาดีกันเสมอไปอาจารย์พูดเสมอเพราะฉะนั้น กลับก็เป็นทุกข์ไม่กลับก็เป็นทุกข์เพราะฉะนั้นถามตัวคุณดูว่าคุณอยากอยู่ตรงไหนอยากมีความสุขหรืออยากมีความทุกข์กับคนที่เลื่อนรอยรั้นรากับคนที่เป็นแค่เวรกรรมทำใจให้สงบทำใจนิ่งๆค่ะ อืม เขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรคุณ เขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกว่า The Moon เขามีครอบครัวแล้วเหรอคนคนนี้มีลูกคนหนึ่งคนมีลูกสองคน เขาไม่ทำอะไรทั้งนั้นเขานิ่งเฉยเขาไม่ทำอะไรค่ะ ต่อให้คุณไปหยิบยื่นอะไรก็ตามถ้าเขาจะทำคือเขาอยากทำเองเพราะฉะนั้นความรักเขากลัวความลับจะถูกเปิดเผยด้วยแหละมันมีความรักที่สดบิดบังซ่อนเร้นคนคนนี้มีคนข้างกายแล้วจริงๆนะพฤษภ คิดดูให้ดีคนคนนี้เป็นคนฉลาดและการที่คุณลงทุนลงแรงอะไรไปการที่คุณเป็นผู้ให้แล้วได้รับอะไรตอบแทนเหนื่อยฟรีซะละมั้ง อะ คุณล่ะ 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 คนคนนี้เขาโฟกัสเขาโฟกัสกับตัวเขาเป็นหลักเขาโฟกัสกับครอบครัว โฟกัสกับตัวเขา ค่อนข้างเป็นคนเห็นแก่ตัวเหมือนกันนะ แต่ถามว่าเขารักตัวเขาเองเห็นแก่ตัวไหมไม่เห็นแก่ตัวหรอกค่ะ การรักตัวเองไม่ใช่เป็นการเห็นแก่ตัวนะคะ แต่เขาเลือกคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุด คุณอาจจะมาเป็น choice ที่ไม่ดีสำหรับเขาก็ได้ เขาอยากได้ choice ดีๆ เออ ประมาณนั้น คุณ คุณยังต้องอดทน คุณยังต้องอดทน ยังคงต้องเสียใจ ช้ำใจ เจ็บใจ เออ การเดินจากไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า จริงๆแล้วคุณก็อยากไปแหละ แต่คุณยังตัดเขาไม่ลง ตัดเขาไม่ได้ ชีวิตของคุณยังวนเวียน ยังป้วนเปี้ยน ยังมีความรู้สึกระลึกถึง ยังมีความรู้สึกที่ห่วงหาอาทร ยังมีความรู้สึกเจ็บ จักรวาลบอกว่าจริงๆคุณน่ะสามารถหลุดออกไปจากตรงนี้แล้วได้ ได้แล้วนะ แต่คุณไม่ออก ไม่ ไม่ออกไปเอง บางทีอ่ะกรรมอ่ะก็เกิดจากการกระทำ คุณไม่ยอมออกไป แล้วใครเขาจะไอ้นี่คุณได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ะ ขอไพ่แนะนำห้าใบ ไปสืบเขาไปมองเขาไปส่องเขาอยู่ ทุกข์ไหมจ๊ะ คุณก็รู้ว่าความสัมพันธ์มันทุกข์ เขาทำอะไรลับหลังคุณ เขามีคนอื่น เขาพูดไม่จริง พูดปด พูดไม่ซื่อ พูดอย่างทำอย่าง The World คือการจบซะดีไหม อ่ะ ต่อให้ใครบางคนที่เขากลับมา ความสัมพันธ์ของคุณได้เป็นได้แค่การเจ็บปวดเหมือนเดิมค่ะ สิ่งที่คุณได้รับความเจ็บปวด ความคลางแคลงใจ ปัญหาในหัวใจ มันเจ็บเหมือนเดิม ไม่กลับมาแล้วก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้น รักที่เคยเจ็บก็ยังเจ็บอย่างเดิม เพราะฉะนั้น The World บอกว่า คุณจะจบกับความรักครั้งนี้ได้ คุณจะอยากจบหรือเปล่าเท่านั้นเอง อยากจะจบหรืออยากไปต่อ อยากจะเจ็บไปเรื่อยๆ หรือจะตัดใจจากผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้ให้ได้ อยู่ที่ตัวคุณเองเลยค่ะ บางครั้งชีวิตเลือกเดินเองนะคะ ถ้าคุณอยากจะกลับไปเพื่อสานสัมพันธ์คิดว่ามันจะดีขึ้น ไม่ดีแน่ๆค่ะ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจากไปแล้วสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า น่าจะเป็นสิ่งที่ดี The World เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่ที่จบจากบางสิ่งและเริ่มต้นใหม่จากบางสิ่ง แต่มันอยู่ที่ใจคุณ ถามใจคุณดูว่าคุณอยากไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเป็น หรือคุณยังกักขังตัวเองอยู่ในความทรงจำความรักกิเลสตัณหากับคนคนนี้ เพราะว่าไพ่เดวิลเป็นไพ่แห่งกรรม เพราะฉะนั้นกรรมเกิดจากการกระทำของเราเอง เกิดจากความคิด เกิดจากความตัดไม่ขาดของเรา ทำยังไง ก็ตัดตาให้ขาด นั่นแหละ คุณอาจจะคุยกับราศีมังกร ราศีเมษ ราศีกันย์ ราศีพฤศจิก ราศีสิงห์ ราศีเมถุน มีน หรือคุยกับใครก็ได้ เห็นไพ่คุณแล้ว ก็เห็นแล้วมันก็ ต่อให้คุณอยากกัก อยากเก็บเขาไว้ หรืออยากเอาชนะ หรืออยากกักความรู้สึกนี้ไว้ คุณเท่านั้นแหละที่เป็นผู้เจ็บ จริงๆ ต่อให้คุณเอาชนะใจเขาได้ ต่อให้คุณทำดีเท่าไหร่ เขาก็ไม่เห็นค่า ดีเท่าไหร่ก็ไม่ใช่คนในหัวใจของเขา โอเคไหมจ๊ะ พฤษภ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y เราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ